เฮ้ย
ไปยกพัดเดี๋ยวนี้นะ
คุณเกดคุณเกดเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไร ปล่อยฉันนะมัน
คุณเกด เฮ้ย
ไปยก พัดเดี๋ยวนี้นะ
คุณเกดคุณเกดเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไร คุณยุ
ช่วยคุณวายุสิ
คุณยุ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณพัสนไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจแน่
เอาตัวออกไป
เฮ้ยไป ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่ตามความต้องการของคุณ แต่ หลังจากนี้ไป ผมจะทำตามความต้องการของผม คุณรู้นะ ว่าหมายถึงอะไร
คุณยุ คุณยุไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณเกดโอเคไหมครับ
ที่อาทำอะไรของอา
หนึ่ง นี่หนึ่งไม่ควรเข้ามาอย่างนี้นะออกไปก่อน
อา หนึ่งเป็นห่วงอานะ
มีอะไรไปคุยที่บ้านออกไปก่อน ออกไป ออกไป
แต่ว่าอา
ออกไป ออกไป ออกไป
เข้ามาทำอะไรอ่ะ
เข้ามา คือ
พี่หนึ่ง ขอโทษครับ คุณพัดว่าไงบ้างเรื่องเอกสารอะเดี๋ยวจะประชุมแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วขอตัวก่อนนะคะ
นางเลขานั่นมาเข้ามาทำอะไรคะ คุณทำอะไรอะ แล้วหน้าคุณไปโดนอะไรมา
ผมถูกไล่ออก
ใครไล่ออก
จะใคร คุณเกษราไง งานสำเร็จทุกอย่างแล้วเนี่ย ผมก็หมดประโยชน์แล้ว ส่วนหน้าเนี่ย ฝีมือของน้องชายคุณ
มันจะมากเกินไปนะ คุณไม่ต้องไปไหน ฉันจัดการเอง
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว